จิ้ว อะไรไม่ไม่ไม่เอาไม่เอานะ กินแล้วอย่าเล่น ไงฮะ อะไร เล่นอะไร กินแล้วนอน นอนไป นอนเออนั่งนั่งนั่งก็ได้นอนก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาอะไรวะ ฮะ หาอะไร ฮะ อะไรวะ ฮะ ทำอะไร ฮะหาอะไร ยองยอง ชื่ออะไรนะไปชื่ออะไรเงี้ยเงี้ย
คว้า
ออดแอดอะไรนะ
ฮะ
เรียกเรียกว่าอะไรนะออดแอดอะไรนะ
ออดแอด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 เงี้ยเงี้ยเงี้ยงอนงอนเรียกแล้วว่าในทุกอย่าง นะ น้องขวัญฟ้าเป็นทุกอย่าง ใช่ไหม
เฮ้ย
ขวัญฟ้ามันตะปุหมดแล้ว
เฮ้ย
มันเป็นหมูแล้ว มันกำลังจะเป็นหมูแล้วขวัญฟ้า
อืมอืม
ขวัญฟ้าขนฟูฟูแล้วเนี่ย
Miew Miew เฮ้ยมองอะไร หืม นอนแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  ติ้ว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  นอนนอนกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนเลย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ หาอะไร หาอะไร เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ไม่ทำเลยมันทราบแล้วนะ
หืม ชิว
ฟ้าออกคาย